ความขัดแย้งในการเมืองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรางวัลสันติภาพ ทำไมทำเนียบขาวถึงซัดคณะกรรมการโนเบล ในเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คนเกิดคำถามมากมายทำเนียบขาวของสหรัฐได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คณะกรรมการรางวัลโนเบลว่าเล่นการเมืองโดยไม่ใส่ใจสันติภาพ แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมพวกเขาถึงเลือกมาชาโดผู้นำฝ่ายค้านในเวเนซุเอลาเป็นผู้ได้รับรางวัลสาขาสันติภาพปี สองพันยี่สิบห้า แทนที่จะให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเขากล่าวว่าตนเองเป็นผู้ยุติสงครามถึงเจ็ดครั้งทั่วโลก และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักจะพลาดไป มาริอาโครินา มาชาโดผู้นำฝ่ายค้านในเวเนซุเอลาซึ่งได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพปีนี้ได้เปิดเผยในสัมภาษณ์กับ บี บี ซี ว่าเธอรู้สึกซาบซึ้งใจต่อสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังทำเพื่อสันติภาพโลกมาชาโดได้พูดคุยกับทรัมป์ผ่านทางโทรศัพท์โดยทรัมป์ได้แสดงความยินดีกับเธอและมาชาโดก็บอกเขาว่าชาวเวเนซุเอลารู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งต่อสิ่งที่ท่านกำลังทำไม่เพียงแต่ในทวีปอเมริกาเท่านั้นแต่รวมถึงทั่วโลกเพื่อสันติภาพเสรีภาพและประชาธิปไตย แต่ที่น่าสนใจคือ มาชาโดได้รับรางวัลนี้หลังจากต่อสู้กับประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรผู้นำที่ปกครองเวเนซุเอลามา สิบสอง ปีโดยหลายคนมองว่าการปกครองของเขานั้นไม่มีความชอบธรรมมาชาโดถูกห้ามไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปีที่แล้วแต่เธอก็สามารถรวมกลุ่มฝ่ายค้านที่แตกแยกกันมานานให้เป็นเอกภาพและประสบความสำเร็จในการผลักดันให้ประชาชนสนับสนุนเอ็ดมุนโด กอนซาเลสผู้สมัครที่เข้ามาแทนที่เธอ คำถามที่น่าสนใจคือ ทำไมทำเนียบขาวถึงต้องวิพากษ์วิจารณ์คณะกรรมการโนเบล คำตอบอาจจะอยู่ที่ความปรารถนาของทรัมป์ที่อยากได้รับรางวัลนี้และการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลประจำปีนี้ปิดรับไปตั้งแต่เดือนมกราคมซึ่งเป็นช่วงที่ทรัมป์เริ่มต้นวาระที่สองของเขาจึงทำให้เกิดความสงสัยว่าคณะกรรมการโนเบลอาจได้รับอิทธิพลจากการเมืองมากกว่าความสันติภาพ และสุดท้าย มาชาโดได้รับการยกย่องจากคณะกรรมการโนเบลว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างอันโดดเด่นที่สุดของความกล้าหาญของพลเรือนในละตินอเมริกาและเธอก็เชื่อว่าทรัมป์และประชาคมนานาชาติกำลังช่วยเหลือสถานการณ์ทางการเมืองในเวเนซุเอลาอยู่แล้วแต่คำถามที่เหลืออยู่คือทำไมทำเนียบขาวถึงต้องวิพากษ์วิจารณ์คณะกรรมการโนเบล คุณคิดว่าเหตุผลที่แท้จริงคืออะไรขอให้ผู้อ่านพิจารณาและแสดงความคิดเห็นในส่วนของความคิดเห็น